ศรัทธาญาติโยม ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายอำเภอส่วนราชการอุบาสกอุบาสิกา ทุกภาคส่วน ที่มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ เห็นท่านนายอำเภอบอกให้ท่านอาจารย์เล่า ประวัติของพระพุทธภูเพ็กฝ่ายพระพุทธศาสนา ก็เหมือนกับที่เขาได้แสดง ให้ญาติโยมได้ชมกัน พระพุทธเจ้าอยู่ที่ พระเชตวันมหาวิหาร ประเทศอินเดีย ก่อนที่พระองค์จะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแปดปี ประมาณอายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามปี เพราะพระองค์สวรรคต ปรินิพพานหนึ่ง อายุแปดสิบพรรษา ในช่วงปัจฉิมยามยามท้ายของราตรี พระองค์ลงแผ่ทรงแผ่ขายพยาน มาว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญ อยู่อยู่ที่ไหน เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญที่สุวรรณภูมิ พระองค์ก็เสด็จมาพร้อมกับพระอานนท์ กับท้าวสักกะเทวราช มาที่เมืองศรีโคตบูรณ์ แล้วเช้าก็บิณฑบาตโปรดชาวศรีโคตบูรณ์ แล้วไปฉันภัตตาหารที่พระธาตุภูอิงหัง ที่สวรรณเขตณประเทศลาว พระองค์ก็เสด็จกลับมาที่ ว่าพระพุทธประเพณี ประเทศประเพณีของพระพุทธเจ้า เสด็จมาณสุวรรณภูมินี้มีพุทธกิจอะไรบ้าง พุทธเจ้าเสด็จมาที่ น้ำพุง มาปราบนาคร้ายแล้วก็เข้ามาที่ภูน้ำลอด เออ คือ ท่านางอาบหนองหานหลวง พระยาสิงคารได้ยินได้ทราบก็เข้ามากราบ พระพุทธองค์ก็ ทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์มีแก้วสามดวงลอยออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม พระยาสิงคารก็ทูลถามว่าแก้วสามดวงนั้นหมายถึง เหตุการณ์ใดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงพยากรณ์ว่าแก้วดวงแรกคือ รอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากกุสันโธ แก้วดวงที่สองคือรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้าพระโกนาคมโน แก้วดวงที่สามก็คือรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้า กัสสปะพุทโธ และดวงที่สี่คือของเราตถาคตคือพระสมณโคดม และในอนาคตต่อไป พระศรีอเมตไตรก็จะมาประทับรอยพุทธบาทไว้ที่ ภูน้ำรอดคือพระธาตุเชิงชุมในอนาคตการเบื้องโน้น หลังจากพระพุทธเจ้า แสดงธรรมโปรดพระยาสุนิคารและมเหสีพระนางนารายณ์เจงเวงพร้อมด้วยบริวาร พระองค์ก็จะเสด็จขึ้นมา ประทับที่ดอยแท่น สมัยก่อนเป็นถ้ำดังคูหาชื่อว่าดอยแท่น มีคนมาสกัดหินมุกหินแรง ให้ที่เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ มาประทับแล้วพินพักไปทางทิศตะวันออกคือบูรพาทิศพระองค์ก็ทรง ลำพึงถึงพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะอยู่ที่ กรุง ราชคฤห์ ของพระเจ้า อชาตศัตรูก็มาปรากฏเฉพาะหน้าพระพักตร์ของพระพุทธของ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรง ตรัสกับพระมหากัสสปะว่าเมื่อตถาคตปรินิพพาน ให้อัญเชิญพระอุลังคธาตุของตถาคตมาประดิษฐานไว้ยังภูกำพร้า อย่า ขัดคำ ตรัสของเรา หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับ ไป นครสาวัตถี เมื่อพระองค์ปรินิพพาน ทำการถวายพระเพลิงพุทธลีลาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในขณะที่พระองค์ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั้น ทำการถวายพระเพลิงพุทธลีลา ทางทางนี้ก็ได้ยินข่าวว่า พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็เลย จะจะสร้าง พระธาตุพระบรมพระบรมธาตุไว้บรรจุพระอุลังคธาตุหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุ แต่ทำมามันคือยุคนั้นยุคต่อมาพอพระองค์ปรินิพพานแล้วพระมหากัสสปะพศแปดหลังจากสังทำสังฆนาครั้งแรกก็อัญเชิญพระอุลังคธาตุมาพักที่นี่สามราตรี พระอรหันต์ห้าร้อยลูก แล้วก็ไปบิณฑบาตที่เมืองหนองหานหลวงเมืองหนองหานน้อย สกลทวาปีคือกุมภวาปี อยู่ที่นี่สามราตรีพระอุรังคธาตุก็แสดงพุทธปาฏิหาริย์สว่างไสว ไม่มีกลางวันสามวันสามคืนสามราตรี แล้วก็อัญเชิญพยานสองเมืองก็คือหนองหานหลวงกับหนองหานน้อยอัญเชิญพระอุรังคธาตุ ไปที่ภูกำพร้า พญาห้าเมืองก็มาร่วมกัน นะร่วมกันขุดร่วมกัน สร้างที่บรรจุคืออูบมุงบรรจุพระอุรังคธาตุไว้ที่พระธาตุพนม มีความเป็นมา ส่วนสถานที่ตรงนี้ก็ตั้งแต่พศศูนย์สามพศศูนย์แปดเป็นต้นมา หลวงปู่เจ้าหน้า จังหวัดนครพนมหลวงปู่แก้ว แล้วก็เจ้าหน้าอำเภอพนัสนิคม ในใน ฐานันดรยศท่านตอนนั้น ได้มาร่วมกัน เปิดสถานที่ภูเพชรสมัยก่อนไม่มีทาง เดินมาจากนู่นบ้าน บ้านหนองเม็ก เดินเท้าใช้เกวียนเดินเท้ามา มาพักอยู่ที่อ่างแต่สมัยก่อนอ่างภูเพชรก็ยังไม่มี มาพัก แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ไม่มีบันได ก็ให้โหนเครือขึ้นไป ให้ชาวบ้าน ในพานพาขึ้นไป ยุคนั้นมาก็มาถึงยุคสร้างบันไดมาถึงยุค สร้างถนน คอนกรีต สร้างบันไดคอนกรีตสร้างถนนลาดยางขึ้นมา ในความเป็นมาของวัดพระธาตุภูเพ็กแล้วก็เป็นยุคที่หลวงปู่ฟั่น มาจำพรรษาเจ็ดปีเจ็ดพรรษา วัดพระธาตุภูเพ็กของเรา มีความสำคัญ แล้วก็พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยก็มาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่นี่ท่านก็ได้บรรลุธรรมอยู่บนยอดปราสาทภูเพ็กเรา ท่านเดินธุดงค์มาปีนั้นฤดูหนาวอย่างนี้เดินมากับพระ กับพระ พระติดตามยี่สิบกว่ารูปขึ้นไปข้างบนแล้วก็เหนื่อยมากมันเดินมาตั้งเจ็ดวันจากวัด วัดที่บ้านแพทย์เดินมา ไปถึงแล้วก็นั่งพอพักผ่อนตื่นเช้าขึ้นมาตีสองก็นั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ท่านพิจารณาธรรม ใน สติปัฏฐานทั้งสี่ในไตรลักษณ์แล้วก็เกิดสภาวะธรรม สว่างไสวระเบิดตึ้งเลยโยม แล้วก็พระไตรปิฎกวิ่งมาเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเป็นอักษรเป็นอักษรเป็นอักษร หลวงพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยมาได้ทำที่ปฏิสัมภิทายานที่บนปราสาทพระธาตุภูเพ็กเรา เป็นสถานที่ที่สำคัญมาก เป็นสถานที่ที่เป็นอุดมมงคลส่วนอาจารย์มาอยู่ที่นี่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินธุดงค์มาเป็นวัดใกล้จะร้าง เงียบสงบวิเวกเหมือนกับป่าช้าเนาะสมัยก่อนไม่มีผู้คนมาเที่ยว อยู่ข้างบนนั้นสี่ปี ห้าหกปีภาวนาที่นั่นตอนเช้าที่ห้าครึ่งเดินลงไปในบ้านภูเพ็กในโรงเรียนราชประชาตอนนี้เป็นศึกษาสงเคราะห์ แล้วก็บิณฑบาตเดินมา ขึ้นไปบนยอดปราสาทประมาณเก้าโมงสิบโมงไปฉันข้าวเดินอย่างนี้หกปีโยมเดินขึ้นเดินลงหกปี แล้วก็ไม่มีใครส่งไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีปิกอัพมาส่งในบ้าน อาศัยดีแข้งของตน บางทีวันวันพระสำคัญ วิสาขะวิสาขะอย่างนี้โยมใส่แตงโมโยมใส่แคนตาลูปโยม เป็นยังไงพระคุณเจ้าหรือแคนตาลูปถือแตงโมขึ้นมาจะโยนทิ้งก็กลัวจะศรัทธาของญาติโยมเขาจะไม่ศรัทธาก็ถือขึ้นมาบาตรก็ไปเบอร์เก้าเก้านิ้วโยม องค์ก็ลงไปเล็กเดินจนรองเท้าขาดเดือนละคู่ รองเท้านี่ขาดเดือนละคู่เดือนละคู่เลย ทนทรมานอยู่ หลายปีจนมาถึงยุคที่ว่า นาทีอยู่นี้ยี่สิบปีแล้วโยม ก็ได้ โยมพ่อติ่ง สำนักพระราชวังแล้วก็ ท่านนายอำเภอ และก็หน่วยราชการ ที่เทศบาลนาหัวบ่อช่วยกันผลักดันขอไฟฟ้า ให้ปรากฏขึ้นจนสำเร็จเป็นเวลาไปสิบสิบปีนะโยมที่นี่ จึงได้ไฟฟ้าแล้วก็กันดารน้ำภูเพชรเราเนี่ยกันดารน้ำ ก็กำลังคุยกับท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้ว่าว่าจะของบประมาณ ไม่รู้จะทำยังไงก็ค่อยพิจารณาดูว่าจะได้น้ำยังไง อาจารย์ก็พยายามเห็นพญานาคมาเยอะแยะมากมายร่างทรงพญานาค อาจารย์ก็โยมโยมเป็นร่างทรงพญานาคของจริงไหมถ้าของจริงระเบิดน้ำให้อาจารย์หน่อย บนปราสาทเนาะไม่เห็นมีใครทำได้เลยโยมร่างทรง ร่างทรงพญานาคไม่มีใครทำได้เลย ก็คงต้องรอเวลานะ บุญญาบารมีของเราก็เต็มที่สว่างไสวรุ่งเรืองอย่างที่โยมเห็นนะไฟฟ้าก็สว่างแล้วก็เหลือน้ำ ก็นี่คือความเป็นมาสถานที่ก็อาศัยศรัทธาญาติโยมช่วยกันร่วมแรงร่วมใจร้อยรวมใจ สมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนพระอาทิตย์ดวงเดียวพระจันทร์ดวงเดียวทุกอย่างก็จะสำเร็จ เรามีเป้าหมายเดียวกันมีวัตถุเดียวกันมี ปักหมุดไว้ที่ภูเพก เพื่อพัฒนา อาจารย์ก็สร้างวัดมาห้าวัดโยมวัดภูเพกนี่เป็นวัดแรกแล้วก็ที่ชัยภูมิที่บนภูพานแล้วก็ที่ ที่เพชรบูรณ์แล้วก็ที่เชียงใหม่ ญาติโยมก็ว่างก็ใครจะไปชมสถานที่โดยเฉพาะเชียงใหม่ตอนนี้สี่องศาโยมเราอยู่บนดอยอำเภอพร้าวตอนนี้สี่องศา ที่นี่เก้าองศาเมื่อคืนนี้แล้วก็ที่โน่นสี่องศา ถ้าใครสนใจนะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยม ขอขอความสุขความปรารถนาดีความสามัคคี ความ สำเร็จทุกสิ่งทุกประการจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมโดยทั่วหน้าคนกันทุกคนทุกท่านเทอญ